ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หวานเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของหวานนำเด้อและยังมีคนที่ยังบ่ได้ติดตามเนาะตั้ง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมติดตามหวานเด้อโอเคเฮาไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
Viu rico namorar pobre?
เอ้ายังนอนอยู่เหรอ การตื่นเร็ว
ขอฟีบขอฟีบขอฟีบ
อย่ามาตลกเลยมาเราไปเตรียมของกินกันดีกว่าอย่าลืมนะว่าคืนนี้เรามีอะไร
<laughs> เออ เขาขี้เกียจนี่มันห้าโมงแล้วนี่
ก็นั่นแหละรีบมาเร็วมาเตรียมของกิน เขาเตรียมไว้แล้วส่วนหนึ่ง
อะคืนนี้ คืนนี้ทำอะไร
แกวันนี้วันที่เท่าไหร่ แกรู้ไหม
วันที่อ๋อ
อืม
สามเอ็ด
ใช่แล้วแล้วคืนนี้มีอะไร
เขาดาวเหรอ
ใช่แล้วไปเร็ว
แล้วก็มีพูดในตัวด้วยอะ
ใช่เขาเขาเอาไม่ให้แกเอง
แล้วเราเตรียมของขวัญอะไรไปให้เด็กให้เพื่อนเพื่อนน่ะ
เขาเตรียมเรียบร้อยนี่
ไหนก็ขอหน่อย
ไม่ให้
โอ้
ไม่ให้
เร็วเอามา
ชิ มันเป็นของเขาจะไม่เล่นจะไม่ให้เพื่อน
อืมเขามีของเขาอยู่ในกล่องฮ่าฮ่าฮ่านี่ไง
ชิ แล้วเราไปดูเขาแกเขาแกเห็นหรือยังที่เขาจัดสถานที่
เดี๋ยวเขาไมันเขาจะเอาของขวัญให้เด็กก่อนเขาจะเอาพริกเป็นของขวัญให้น้องๆนี่แน่
เฮ้ยแก อย่ามาก๊อปปี้เขาก็เอาพริกให้น้อง
โอ้ยที่รักจะเมื่อยนี่นะเดี๋ยวเขาขอไปเตรียมของก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเอากล่องเอาลังไปวาง
อืม มามาเดี๋ยวเขาช่วย
หน้าประตูใช่แล้วไม่ต้องช่วยหรอกเขากล้ามเยอะเนี่ยที่รักไปเอา
เอาอะไรไปดี อืมเอาพิซซ่าดีกว่า
อาหารเออ
โอเค
มีที่วางเหมือนก็ไม่รู้โอเค
ชุบชุบ
โอเค วางตรงหน้าประตูเลยสินะโอเค
น่าจะหมดแล้วแหละ
เออชึบชึบวางตรงไหนดี วางวางวางตรงไหน
เฮ้ยรอด้วย
วางตรงไหนดีเนี่ย
เขาจัดไว้แบบโอ้โหแน่นหนามากเลยอะ
เฮ้ย อืมเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยน่าจะมาเร็วๆนี้นะ
ประมาณนั้น
ชึบโอเค วางเรียบร้อย
นี่อันนี้เขาก็เตรียมฐานอะไรเรียบร้อย
เอ้ยเอ้ยนั่นไงหวานมาแล้วเอ้ยหวัดดี
อุ้ย โอ้โหโอ้โหแน่นรถเชียว
หวัดดีเบต้า
ยองเซโย สวัสดีพี่
โยเบต้า
เอ้ย
ซอ
จอดรถเลยจอดรถเลยเร็วเร็วเร็ว
มามา come on come on
มาปาร์ตี้นั่นไงที่ที่รักมาเป็นขบวนเลยโอ้พารถเด็กมาด้วย
ไหนวะ โอ้โห
ไอโชว์กับไอบอสนี่นา
อันนี้อันนี้เต็มเลยนี่
เฮ้ยพี่การ
เฮ้ยจอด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 
เอ้ยหวัดดีเป็นไง
จอด
ไปจอดดีๆจอด
บ้างเนี่ย
อืมโอ้สวัสดีพี่
ดี
ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอ
สวัสดีพี่
ๆโอ้โห
กันนานโอ้นี่
แม่ไป
มีปาร์ตี้คืนนี้
มามามาโอ้
ไม่เจอกันนาน
อืม
มันเลยคริสต์มาสแล้วนะทำไม
แก่
เอ้ยนั่นใครมาพีทเหรอพีทอุยซุย
ใส่หมวกคริสต์มาสกันวะ
พีทพีทมา
โอ้โอ้ยโอ้ยหยิบหยิบบู
เฮ้ยสายอะมาสายอะเราอะ
เอ้ย เออมาสายอะพีทมาสายสุดเลย
กี่ปี
เออ
มา
กี่ปีก็ไม่เคยเรียกชื่อเราถูกสักทีนะพวกนายน่ะ
<laughs> ถูกเลี้ยว
เฮ้ยหิวจังเลยอ่ะนี่ก็กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหยิบนาฬิกาบนห้องมาก่อนนะเดี๋ยวเราเอามาตั้งเขาดาวกัน
เนี่ย มีพวกมีพวกผลไม้ โอ้นาฬิกายืมใครมาปะเนี่ย
เขาดาวเขาดาว
ไม่ได้ยืมใครครับนาฬิกาก็ซื้อเองครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ไม่หานะครับไม่หารไม่
เออไม่หานนะหวาน
ถามเฉย
เฮ้ยทาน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 
นี่มันโอ้นี่มัน
ๆอ่ะ
ทานทานจุดไฟจุดไฟจุดไฟ
สองทุ่มนี่นะ
ชุบอ่ะไม่มีที่วาง
สองทุ่มแล้วสองทุ่มแล้ว
ไฟนั่นแหละปิ้ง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 
เฮ้ยหิว
พอดีเตรียมมาเยอะว่ะ พอดีเตรียมมาเยอะ
นี่
นี่เป็นไงบาร์บีคิว
เป็นไง
โอ
โอ้โห
้
โอ้
โหมา
อยากกินด้วยอ่ะสุกหรือ
ปิ้งมั่ง
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก
ยัง
ใจเย็นใจเย็นยังยัง
อยากกินด้วยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
เฮ้ย
อย่าไปจับมั่วซั่วสิ
จุบจุบโอ้
ไม่
พี่
โห
ได้จับอ่ะ
ใจเย็นนะ
มีหลายเตาอย่าแย่งกันนะอย่าแย่ง
ใจเย็นพี่
เฮ้ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยนี่มันสามทุ่ม
กันพริกนะ
ทุกคน ทุกคนทำไปเลยนะ เดี๋ยวเรารอกิน ทุกคนทำไปเลยเดี๋ยวเรา
เฮ้ย
โอ้โหสบายโพด
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงอ่ะได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวรอกินรอกินรอ
ไม่ขอกราบเปิดง่ายกว่านะโอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ
โอ้โอ้ย
อ่ะ
อยู่กับงาน Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผม
ใช่แล้ว
ครับผมครับผม
ผมอยากให้ทุกคนมาจับของขวัญกันนะครับวันนี้
โอ้ยจับเลยเหรอ
ยื
เนี่ยผม
จับเลยเหรอ
เฮ้ยของขวัญ
ใช่แล้วจับของขวัญเลย
เนี่ ยเอามาแล้ว
มาทุกคนเอามาหรือเปล่า
โอเคทุกคนเอาของขวัญมาหรือเปล่าครับ
อ้าว
นี่
เอามาครับ
นี่เอามาแล้ว เอามาแล้ว
นี่
เอามาแล้ว
โอเค
เอาทำไมไม่หัดเอามา
เออไม่เอามา
เฮ้ยลืมลืมลืม
นี่ครับ
ไปเลยโดนลงโทษโดดลงน้ำ
นี่แย่งแย่งกันเองนะทุกคนแย่งกันเอง
อุ้ยเอาเอามาเอาไปเอาเอามาให้สองคนเองเหรอ
ใครจะเอาครับ
อุ้ย
นี่ครับของ
พริก
อ่าอ่าอ่านี่ของเรานี่ของเราว่าไงว่าไง
ขวัญพริกเย้ดีใจด้วยบอสได้พริกไปนะครับ
เย้
เฮ้ย
โอ้โห
พี่ขอของเพชรนะพี่ขอของเพชรเอ้ยเฮ้ยพี่ได้วิทยุพี่ได้เนี่ยลำโพงอ่ะ
เฮ้ยใครใคร
วิทยุวิทยุ
วิทยุ
จะเอาของผม
วิทยุ
แต่ตรงนี้พี่ก็มีนะ
ผมบอกเลยว่าแบบ
อ่าเราเอาเองเราเอาเองเราเอา
เอาวางลงเลยวางลงเลย
ตั้งเป็นแฟนกันแล้วกัน
เองเราเอง
ไม่ ๆ ๆ อันนั้นไม่ใช่ของเรา อันนั้นไม่ใช่ของเรา
เฮ้ยอันไหนเอายิง
เฮ้ย ได้พริกเกินได้พริก
เอ็นดีวิก
<laughs>
เพราะพี่เป็นคนเด็ดไง
เอ้ยนี่ของผมนี่ของผมของผม
ไข่อะไรกระดูกหมาวะเนี่ย
เอ้ยไหนไหนยังมาดู
ในของบีในของบีในของบี
นี่ของผม
เอ้ยนี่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 ของผมของผมนี่ผม
ไม่ ๆๆเอออันนี้พี่เฮ้ยพี่หวาน
เอา
อุ้ยอุ้ยตุ๊กตาหมี
มาแล้ว
นี
ไอ้พี่หวานได้แล้ว
น้อย
่
ครับ เพชรเพชรเพชร
หมีน้อย
นี่นี่นี่ของ
นี่
หมีน้อย
ในในใน
ปึ๊บ
โยนทิ้งน้ำ
เอ้ย
อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่ลอง
ขโมย
เอ้ยเอ้
ลองทุบเลย
ของเขา
ยทุกคนตุ๊กตาหมีตกน้ำ
ทุบเลยเนี่ยทุบเลยเนี่ยทุบเลยนี่เป็นไง
ได้อะไรอ่ะได้อะไร
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ต้องลงทุนขนาดไหน
โอ้โหยังรวยอยาก
แจกเพชร โอ
เย
ได้ด้วย
้โชว์โชว์ร็
ด
โอ้ย
วย
เย็ดแล้วได้พริก
โอ้
เนี่ย
ย
เย็ด
ไม่แล้วไม่แล้วเนื้อไม่แล้วเนื้อไม่แล้ว
ไม่
เออ
ไม่แล้ว
เออ
เซียมซี
ไม่แล้วไม่แล้ว
มาเลยมาเลย
คือยากอ่ะ
ลืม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 
ไม่แล้วไม่แล้ว
โอ้มาเอ้ยอันนี้ยังไม่สุก
โอ้บาร์บีคิว
โชว์โชว์
วางก่อน
โชว์ สู้เราเปล่า
ฮะ
อืม
สู้เราเปล่า
ทุกคนมาเล่นน้ำกันไหม
สู้เปล่า
เนี่ยอันเนี้ยยังมีอีกเยอะเลย
จุบจุบ
ทุก
อะ
จุบ
ไม่ต้อง
คน
เล่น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 
แย่งกัน
เห็น
เล่น
เออเยอะ
ไหม
เล่น
เกิน
ไม่ต้องแย่งกันเอา
ไปปิ้งขนมปังกินดี
ว่ามาเล่นน้ำกัน
มีดไปด้วย
กว่า
เถอะ
ได้เลยยูฮู
ปิ้งขนมปัง
บูมบูม
ปิ้ง
การโชว์
บูม
อุ้ยมีที่โดด
ตีลังกาพี่การโชว์ตี
อุ้ย
เอ้ย
ตึง
ลังกา
เอ้ยเอ็งตีพี่
ตึง
โอ้ย
ทำไม
เดี๋ยว
ตึง
พี่ดู พี่ดูผมพี่ดูผมนี่เดี๋ยวผมจะโชว์ลีลา
ปิ้งขนมปังแป๊บ
ถ่วม
เด็ดมา
ไหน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 
โอ้โห ตุ๊บ
ปิ้งขนมปังแป๊บ
ฟึบ
เอาว่ะ
อุ้ยเกมมีเทมโบ
เอ้ย
อืม
ลีน
เฮ้ย
โอ้ขนมปังเสร็จแล้ว
ไอ้ทุกคนทุกคนพี่ว่าพี่ว่ามันมันใกล้จะนี้แล้วอ่ะมันใกล้จะแบบ
ชู
ถึงเวลาแล้ว
ชู
ทุกคนเร็วๆเนี่ยถึงเวลาแล้วทุกคนถึงเวลาแล้ว
เฮ้ย
ถึงแล้ว
ปีจะปี
โดนทำสักที
เหรอ
ใหม่แล้ว
โดนทำสักทีเอือ
เฮ้ย มันจะเที่ยงคืนแล้ว
ทุกคนปีใหม่แล้วทุกคน
เร็วเร็วถึงปีใหม่แล้ว
ปีใหม่แล้ว
เย้ Happy New Year
เฮ้ยเย
Happy New
้
Happy New
Year
เย้
Year Happy New Year คืนนี้เราก็มาฉลองกัน
เย้เย้
อ่ะเดี๋ยว
เย้
นะทุกคน
ชึบ
ดื่มดื่มเบียร์ดื่ม
เนี่ย
ยูฮู
เบียร์วันวันนี้ดื่มเบียร์อืม
โอ้ การห้ามดื่ม้เขาเตรียม
โอ
ไม่ได้ไม่ได้ก็ดื่มเบียร์ก็ดื่มเบียร์
ของกินเขาเตรียมมาให้แกแล้ว
ก็ดื่มเบียร์เอิมเอิ
เออผมผม
การมาดูเขาเตรียมให้แก
มเอิมเอิมเอิม อะไร
ผมเตรียมนี้มาด้วยอะผมเตรียมเค้กมา
หวานเขาไม่กินไอ้นี้เขาจะกินเบียร์เอิมอืมเบียร์ก็
ของแก
ผมเตรียม
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เค้กมาแล้วพี่โอ้
อย่
เบียร์ก็อร่อยเหมือนกันนะ
โหเค้ก
าเราเป็นเด็กดีเรากินนมทุกคน
เนี่ย โอ้ไม่มันเลยกิน
อุ้ยนี่มันโค้กอื้อหือ
Happy New Year
โอ้โหจะรัก
ของโปรด
ฮู
รถหน่อยรักไม่ได้เลย
้
เฮ้ยนอน
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้เป็นหน้า creeper ด้วยอะ
ไม่ไม่อันเนี้ยไม่แล้ว
กิงเบียร์กิงเบียร์
โอ้โฮ แบบ
เราต้อง
ยัง
ระ
กิน
ยังยัง
ทมระ
นม
นี่
เราดูอยู่
กิน
ทุกคนนี่
ให้ให้เราอยู่ดู
โค้ก
ก็ใครที่แบบเหนื่อยก็มานอนหน้าบ้านได้เนี่ยมีที่นอนให้
นอนในบ้านก็มีทำไมไม่ให้นอนวะ
พอแล้วแบบอ้อ แบบ ศูนย์ส่วนรวม
นี่เป็นที่พักแบบที่พักแบบประหยัดอะเล้าไก่เนี่ยเออนอนได้นะครับ
เหมือนเล้าไก่
เราใกล้เอ้ยมันมีเต็นท์ด้วย
เฮ้ย พี่พี่เข้าใจ
เล้าไก่
นี่
ศูนย์รวมมหาเศรษฐี
สุดยอดไปเลยพี่
เนี่ยเราจะนั่งตรงนี้นอนเลย
เฮ้ย
นี่
ก็ได้
มีลำโพงด้วย
อันนี้เอออ่ะทุกคนเดี๋ยวขอเรียกทุกคนมาหน่อยครับคือวันนี้เราอยากให้ทุกคนมาเล่าเรื่องผีนะครับ
มีลำโพง
โอ้โห
ได้ไหมครับ
ผมไม่พอเอามาอีกเอามาอีกบอสเอามาอีก
ฮะ
เฮ้ย พี่ผม
เอามาอีก
เรื่องผมมีเรื่อง ผมมีเรื่อง
เออแป๊บหนึ่งๆ
ผมมีเรื่องผีผมมีเรื่อง
ๆแป๊บหนึ่ง
โอเค
ผีเดี๋ยว
นะพี่
ครับใครจะเล่าเรื่อง
ผมเล่าให้ฟัง
อ่ะ
ผีก่อนไหมครับผมอยาก
ผม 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 ผมเล่า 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 ผมเล่า
นี่ ๆ ๆ
มา
อ่าพีทเล่าก่อนเลย
วันก่อนครับ
ผม ผม
วันก่อนครับ
อืม
เฮ้ยยังยัง
ใช่วันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกลัว
ยัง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 
เดี๋ยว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 ยังไม่เล่าเลย
<laughs> อ่ะใครเริ่ม
อ้าว ใครเริ่มล่ะ?
ผีไหน
ใครใครสักคน
พีทไง
ไม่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 ใช่เราไม่ใช่เรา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 
อาบีอาบีบี
มา มา ผม ผม
อ่ะอ่ะ
อ่ะบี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 
มีเรื่องเล่าอันนี้เป็นเรื่องเล่าแบบครู
อ่ะ
ครูที่โรง โรงเรียนแต่ก่อน สมัยก่อนนู่น เล่าให้ฟัง
อุ๊ยอุ๊ย
อือฮึ
น่า
อุ้ยน่ากลัว
โอ้นู่นเลยเหรอ
อุ๊ยน่ากลัว
ขนลุกเลย
โอ้โห
ขนลุก
ยัง
ขนลุก
อ่ะ
ยัง
คนคนคนลุกกลัว
อุ๊ย
อุ้ยต้องต้อง
ยังยัง
อุ๊ยอุ๊ยหนาว
กอดตุ๊กตาแล้วต้องกอดตุ๊กตาแล้ว
เออ ไปแล้ว ทุกคน ไปแล้วโชคดี
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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 
กลับมาก่อน
กลับมาก่อน
เดี๋ยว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 
มาเล่าก่อนอ่ะ
อะ ก็คือเหมือนแบบว่า อะ จะมีตัวละคร สาม คน เป็นผู้ชาย ผู้หญิง
แล้วก็ผู้ชาย
แล้วก็เพื่อนของผู้หญิง แล้วก็ผู้ชายที่เป็น อ่า เพศที่ สาม อะ ขอเรียกว่าเพศที่สาม
ใช่เพราะว่ามี สามคน
อืม ไอ้บอสมันเมา
ใช่มี มีสามคน
เออเมา
ใครบอกว่าเนี่ย
ซึ่ง
อืมอืม
ไอ้ไอ้บอสมา
ไอ้ยผมมาฟังก่อนเดี๋ยวบอสบอสจะพึ่งบอสเราเพิ่งเริ่มงาน
อย่าเพิ่งเมาอย่า
เฮ
กันเอง
เพิ่งเมา
้ย อย่าพึ่งเฮ้ย
งานเพิ่งเริ่มใจเย็น
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
ไหนไหนเล่าเล่าต่อเล่าต่อ
โอ้ อ่ะ
ก็คือผู้ชายกับผู้หญิงเป็น เป็นแฟนกัน อะ สองคนนี้เป็นแฟนกัน เพราะ
ครับผม
ตั้งแบบ คุยกันตั้งแต่เด็ก แล้วก็เป็นแฟนกัน แล้วก็พอถึงประมาณ อะ ขึ้น เอ่อ มหาลัยเขา
อะไร
สอง คนก็ไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่ที่แบบห้องหอ อะไรงี้ แบบโรงแรมเพราะว่าพ่อแม่เขาปล่อยว่าแบบ
แต่ไม่จบครับ
เออ จะทำอะไรก็ทำเลย แล้ว
โอ้โฮ
อยู่มาวันหนึ่ง เหมือนกับว่าผู้หญิงเขาพาเพื่อนมากินเลี้ยงอะ
ว่า
กินเลี้ยงเหมือนกับพวกเราตอนนี้แหละ
อืม
แล้วเมา แล้วอยู่ ๆพูด
อืม
พูดอะไรไม่รู้ พูดแบบ "เราไม่อยากอยู่แล้ว ทำไมเธอต้องทิ้งเราไป แล้วทำไมเธอไปมีคนอื่น" เหมือนกับว่าพึมพำถึงผู้ชายว่าแบบเขาแอบมีกิ๊ก อะไรงี้ แล้ว
อืม
ผู้ชายเขาก็กลับมาพอดี แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะเดินไปที่ระเบียง คือห้องเขาอะอยู่ประมาณชั้น
กระโดด
สามสิบ กว่า
กระโดด
อืมแล้วแบบอยู่
อืม
ๆ ก็กระโดดลงไป
อืม
อยู่ ๆ โดดลงไปเลย
แล้วเป็นไง
โอ้
ตายสิ
อ๋อนึกว่าจะกลายเป็นโกโก้คัน
<chuckles>
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
<chuckles> แค่นี้เหรอ?
ไม่ มีต่อพี่ มีต่อ มีต่อ
โห
อ่าฮะแล้ว
ก็คือ
ต่อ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 
ไงต่อ
ผ่านไปประมาณ ป่าน ผ่านไปประมาณสัปดาห์หนึ่ง ผู้ชายคนนั้นก็อะ
ไป
จัดงานอะไรตามของเขาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
อืม
ผู้ชายคนนั้นก็ อะ กลับมาอยู่ที่ห้องเดิม แต่ว่า พอถึงตอนกลางคืนปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่กานต์
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่การ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่า
พี่การ
เดี๋ยว
เพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่การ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 
เขายังเล่าไม่เสร็จเลย
เฮ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว
จะช้าเร็วไปตามรีบเร็วเร็ว
<laughs> เอ้ย speed speed คูณสอง
พี่ พี่ ก็คือก็คือ ก็คือ เอ่อ ผู้ชายคนนั้นนอนปุ๊บแต่ความรู้สึกของเขาอะ
ไฟไหม้
คือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้นอนคนเดียว เหมือนกับว่ามีใครพยายามมาแบบผลักเขาที่ด้าน
อืม
ซ้าย แล้วเขาอะ เออ สงสัยคิดไปเอง แต่พอเขาแบบคิดไปอีกปุ๊บ อยู่ ๆ ขาเตียงมันเริ่มขยับ
อืม
เขาก็เลยไปปรึกษากับ เอ่อ หมอผีว่าแบบ
หมอปลา
เอ่อทำไม ใน คือ ปึ๊บ แบบไปปรึกษาหารืออะ แต่พอเขาไปปุ๊บ หมอผีพูดมาเลย "มากับผู้หญิงใช่ไหม?"
อื
อือหือ
ม
ทั้ง ๆที่เขามาแค่คนเดียว
อือหือน่ากลัวมากเบต้า
อืมโอ้สงสัยเขา
เขาใช้มีดอะไรนะ
แล้ว
เขาไปแปลงเพศมาหรือเปล่า
เขา เขาก็เล่า เขาก็เล่าไปว่า อา ถ้าอย่างงั้นถ้าไม่อยากให้แบบเขาอยู่นะ ให้ไปนอนใต้เตียง วิธีนี้อาจจะใช้ได้ ใช้ได้ทุกคน
<laughs>
แต่ว่าหมอผีก็คือบอกว่า อะ ไหนเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างมาซิ อ่าผู้ชายนั้นก็เล่าเสร็จปุ๊บ
มันก่อนครับ
เขาไปทำตามที่หมอผีบอก
อืม
พอคืนนั้นปุ๊บ เขาไปนอนใต้เตียง แต่พอเช้าวันถัดมาปุ๊บ อะ ไอ้คนที่ สาม อะ เอ่อ หญิง หญิงเพศ สาม อะ เพื่อนของผู้ชายคนเนี้ยที่อยู่ตอนต้นเหตุอะ ก็คือมาเยี่ยม
อืม
เพราะว่าไม่เห็นเขาหลายวันแล้ว แล้วแบบพอเปิดประตูไปปุ๊บ เลือดอาบใต้เตียงเต็มเลย
แล้วก็กลายเป็นตอนเช้าแล
อืม อ๋อคือเขาเป็นเมนอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
้ว
ไม่ใช่พี่ คือเหมือนกับว่า
อ้าว
คือพี่จำได้ใช่ไหมว่า ไอ้หมอผีคนนั้นน่ะบอกว่า ให้เล่ามาทุกอย่าง แต่ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะไม่ได้เล่าอยู่เรื่องหนึ่ง คือว่าผู้หญิงคนนั้นตายยังไง
อืม
ก็คือเขาตายโดยการเอาหัวลง และเขาก็จะพูดประมาณว่า เขาตายยังไงเขาจะมาอย่างงั้น
อืม
อ
ก็คือเอา
กลัวว่ะ
ืม
หัวลง
อร่อย
ไป
อ๋
อืมไม่ฟัง
แล้ว
อ
เร็ว <laughs> ไม่ฟังเร็ว
โอเคทุกคนนี่เช้าแล้วอ่ะแยกย้ายกลับบ้านนะทุกคนเจอกัน
ไป
แต่
ไ
เจอกันปีหน้าทุก
ว่าง
ป
คนสำหรับโอ้โหงานนี้ก็เป็นงานที่สนุกมากโอ้
เจอกันลูก
เราคุยกันข้ามปีเลยนะทุกคน
โห เออเราคุยกัน
โอ้โห
เราเจอ
ครับปี
จริง
กันปี
นะ
คุยข้ามปีคุยข้ามนาน
หน้าเลยนะเนี่ย ได้แค่คุย
อืม
ว่าไป
เอาทำไมครับ
ได้กี่คุย
กลับบ้านดีกว่า
เห็นไหมทุกคน
ไปกลับบ้าน
บ้านกับบ้าน
มาบ้านพี่ครั้งเดียวอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่งข้ามปีได้เลยนะเว้ยโอ้โหเหมือนนั่ง
อืม
time machine อ่ะโอเคทุกคนเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ
ไป
เจอ
ไป
บ๊าย
กัน
ทุกคนเจอกันปี
บาย
เจอเจอกันนะครับ
หน้า
หวานหวานไม่ใช่
ผม
วู้ฮู
หวานหวานลง้มา
พี่ พี่หวาน
วู้ฮู้
หวานนี่จะไปไหน
เจอกันปีหน้านะกันวู้ฮู้
ไปเล
ไปแล้ว
ย
บ๊ายบายเจอกันปีหน้า Happy New Year
เจอกันครับผมพี่จ๊อ
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเออหมู่บ้านสยองขวัญ อี พี นี้นะครับผม
วู้ฮู้
โอเคครับก็ วันนี้นะครับเป็นวัน ที่
ปีใหม่
วัน
ยี่สิบเก้านะครับผมแต่ว่าเราอยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมผมขอให้
ใช่แล้ว
ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมมีความสุขในปีใหม่นะครับผมใช่ไหมทุกคน
ใช่
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
ครับ
แล้ว
ใช่
ครับผม
แล้ว
ครับผม
ก็นะครับผมก็ผมไม่มีอะไรจะอวยพรนะมีใครจะอวยพรคนดูไหมครับ
ใครก่อน
ก็
โชว์ก่อนเลย
เฮ้ย
<laughs> เออ
เดี๋ยวๆ ๆเราเรา
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
อ่ะ
เล่าก่อน
โชว์ก่อน
ก็ก็ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับปีใหม่
อา โชว์โชว์ก่อนก็ได้อะโชว์เลย
อ่าบอสเลย
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ดูคลิปพวกเราแล้วก็มันจะเพิ่มความสุขเรื่อยๆแล้วก็
ใช่ครับ
สุขภาพแข็งแรงครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะหวานเลย
เหลว ก็ขอให้ทุกคนนะสุขภาพแข็งแรงออกไปไหนก็พกแมสด้วยนะคะช่วงนี้โควิดเยอะแล้วก็
ใช
ถ้าเงาเงานะคะนอนที่บ้านเงาเงาก็มาดูคลิปของพวกเราได้นะคะ
่
โอ
สนุกสนุก้เลย
ย
เดี๋ยวพวกเราจะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับผม
ใช่แล้วให้ทุกคนสนุก
โอเคเบต้าเลยนะครับ
ก็ไม่มีอะไรมากก็คล้ายๆกับของพี่หวานเลยก็คือขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ผ่านช่วงโควิดนี้เฟสสองไปให้ได้แล้วก็ถ้า
ใช่
ใช่จะ
เหงาๆก็ดูคลิปพวกเราแล้วก็ติดตามพวกเราไปจนถึงปีหน้าเลยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องของพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม
ใช่แล้ว
พีทไม่มีอะไรจะพูดแล้วคนอื่นพูดหมดแล้ว
โอเค พีท พูดไหมพีท
<laughs> เออ
ทุกคนจริงๆมันชื่อเพชรนะแต่เรียก
ใช่ใช่
ขอให้
พีท
เออใช่ใช่แต่พวกเราเรียกพี่เฉย
ขอให้ขอ ขอให้สม เอ่อ เขาเรียกไง ขอให้สมดังปรารถนาที่คิดไว้ปีใหม่คนไหนที่ยังไม่คิดจะเริ่มต้นอะไรก็เริ่มต้นได้แล้ว
ๆอืม
เป็นปีใหม่แล้ว
ใช่
ใช่
ใช
แล้ว
แล้ว
่
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สายนะครับผม
อุ๊ยปีใหม่ต้องมีแฟนใหม่ ยูฮู
โอ้
เอ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยหยอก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 
โอเคครับใครที่ชอบพวกเรานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทุกคนไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคถ้าชอบพวกเรานะครับอย่าลืมติดตามพวกเราได้เลยนะครับผมติดตามที่ทุกช่องนะครับผมนี่
ใช่สนับสนุนพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
ติดตามโชว์ก็ติดตามที่โซลอสนะครับติดตามบอสก็ บี ซี เค บอสนะครับผมติดตามหวานก็ 4ganze นะครับติดตามเบต้าก็เบต้านะครับผม ตามเพชรก็เพชรอุยฟืนนะครับผม
ใช่แล้ว
โอเคสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ Happy New Year นะคะ
บา
บายบาย บาย
บ๊าย
ย
บายบายบายครับ
บาย
โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมา test คนกับรถกันนะครับ versus กันใครจะชนะ เคเบต้านอนเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมจะเริ่มแล้วครับสามสอง
มา
เอื้อ
โอ้โห เอือ
โอ้ว้าว
ว้าวดูเหมือนคนจะชนะรถนะคะ
เราไปดูภาพ slow motion กันเลย
ปัญญาอ่อนแบบไม่มีอะไรสิ้นสุด
<laughs> ไม่มีเดี๋ยวไม่มีไม่มี
ปัญญาอ่อนแบบไม่มีอะไรผสม
<laughs>